สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรา Team Frigid นะครับผมฟรีจิตแบ็คฮูดครับ
ฟิจิตสโนว์บิทค่ะ
โอเคครับวันนี้มาอยู่กับการ unbox นะครับ กล่องใหม่อย่าง DBT 04 นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 กล่องเนาะมา 2 ชุด โดยเริ่มจากชุดนี้ก่อนเลย มีอะไรน่าสนใจบ้าง
อันนี้ก็นะคะ ชุดนี้ที่เป็นหน้ากล่องเป็น Diabolos อันไลวันบูธจะมี 3 clan ด้วยกันก็คือ Dragon Empire โซเคียแล้วก็ Dark State นะคะ หรือก็คือสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงที่เรารู้จัก แล้วก็มีการ์ดสุ่มแถมหลังใบ แต่ถ้าโชคดีก็จะได้ 2 ใบ
เหมือนที่ผมได้นี่ แล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับจะเป็นของเซราเพียวไลฟ์นะครับ แล้วก็ในกล่องมันก็จะมีของเคเทอร์กับรันเกตเท่านั้นเลยครับ แล้วก็มีเหมือนเดิมครับสุ่มหลังกล่องถ้าโชคดีก็ได้มากกว่า1ใบ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าข้างในเราจะเปิดได้อะไรกันหลังกล่องในชุดนี้
อ้าวไป
โอเคครับก็เข้าสู่การ unbox นะครับ ก็เดี๋ยวจะ unbox กัน ชุดละ4กล่องเนาะเดี๋ยวจะขอเริ่มจาก กล่องของเซราเพียวไลฟ์ก่อนเนาะ
หลังกล่องชา
ไม่ใช่เฮียผิดอัน อ๋อ นี่เกียร์สามของคุก
ลำตวดลำตวด
ลำตวดลำตวดมาช่วย
เปิดได้
ทำไมมันมีสองอันวะ นี่ โทเค็นลงมืด
ได้มากกว่าหนึ่งใบ
ได้อันนี้มาก่อนหนึ่งใบอ่ะ
แหมโชคดีเหมือนกันนะได้การหลังกล่องมากกว่าหนึ่งใบ
นี่เป็นดาร์คสเตนดากอน
ไม่ใช่
อ่ะ
เออ ใช่ นึกว่าจะพูดว่าดาเซต ตัดนะ ตัดทิ้งนะหายไปก่อนเฮีย
ไม่โดนแน่นอน
เฮ้ยอันนี้ของดีอุกกาบาต ของเสริมอุกกาบาต ตัวช่วยกัดของบรูซ
ออเดอร์
ออเดอร์จั่วซอกา
จั่วการ 2ใบ เวอรี่นะแกะยากจังอะลูก
อู้
โอเคเป็นออเดอร์อีกใบหนึ่ง
ออเดอร์หงายแดม โซ
แต่ลงข้างกัน
ได้โซได้หงายแดมได้จั่ว
โอเคครับประมาณนี้ครับที่พวกผมเปิดกันนะครับใน8กล่องนี้ ก็ใช้ได้ไหม ก็โอเคมั้ง
ไม่ได้ trigger อ่ะ
<laughs> แน่นอนนะเพราะมันอยู่กับผมได้ยังไงล่ะ
ได้เคเคสองใบ
โอเคเดี๋ยวข้างในกล่องมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรา ไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับโอเคครับ สำหรับคนที่ไม่ซื้อ CP นะครับ ของเสริม สายบัฟสก้าครับสายอาวุธก็คือเกรด2ตัวนี้ที่สามารถทิ้งออเดอร์แล้ว เปลี่ยนมือได้ถ้ามีออเดอร์เยอะเกินไปแล้วก็บวก 5,000 แล้วก็เป็นเกรด1ที่ boost 11ถ้ามี อาวุธครบ2ใบ และออเดอร์เก็บอาวุธขึ้นมือ เพื่อ อาวุธ หมด อยากจะเอามาใช้เพิ่มแล้วก็ ของสายยูจีนเกรด1คู่นี้ ตลกดีครับชอบ มันเห็นดีทายแล้วก็ยกกันเองขึ้นมือมันต้องใช้คู่กัน แล้วก็เอามาเล่นสนุกได้อันนี้แล้วก็อันที่ผมชอบส่วนตัวก็คือ Order Overlord การ์ด 20,000 ได้อันนี้ชอบมาก แล้วก็มีของเสริมได้ทุก deck เป็นคู่ผู้หญิงสองคนนี้ สามารถหา ได้เกรดมากกว่า Vanguard ขึ้นมือถ้าเอาไว้เล่นคู่กัน ก็เสริมได้ทั้งสาย Persona Ride แล้วก็สายเกรด4ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
หลังกล่องสีแดงนะครับนี่ได้2ใบนี้อันนี้สวยมากแล้วก็อันนี้ของดีเก่งกว่าเกรด1ในบล็อก BT ครับใบนี้ หลังกล่องนี้น่าใช้ครับบอกว่า ถ้ามีเทวฮันทางขวา จะบวก 5,000 ถ้ามีทางซ้ายก็ได้ intercept เป็นตัวเกรด1 intercept ได้สุดยอดมาก แค่นั้น
แวะเติมสีแดงแป๊บนึงตะกี้ลืมนะครับอ่ะ
ครับผมสำหรับสีน้ำเงินนะครับ ของ sup ที่คนไม่ได้ซื้อ CP นะครับ จะมี boost นะครับ boost จะมี boost เกรด4ครับทำให้เพิ่ม wave ได้ จาก 5 เป็น 6 นะครับ แต่ว่าใช้เวลาเหมือนเดิม แล้วก็ออเดอร์ครับ จะทำให้หงาย dam ได้ครับ เหมือนตัวเก่าแต่ว่าถ้าใครเล่นสายเกรด4นะครับ แนะนำว่าใช้ออเดอร์ soul charge 4เก่งกว่า แล้วก็ตัวนี้ถือว่าใช้ค่อนข้างยากครับ แต่ว่า ได้พลัง ฟึบตัวนี้ได้เติมบอร์ดครับ soul charge 2 call 1 final rush เหมือนเดิมครับ แล้วก็บวก5,000 ของ boost ประมาณนี้ครับ แล้วก็ของกีดอนครับ จะมีตัวนี้ค่อนข้างเก่งครับ เติมบอร์ด1ด้วย counter blast 1ครับ แล้วก็กระต่ายครับ ได้ wave เพิ่ม แต่ค่อนข้างจะ high roll นิดนึง แล้วก็มี หมีเติมบอร์ดได้ครับ แต่ต้องอยู่ แต่ว่าต้องเห็นกีดอนเข้ามาใหม่ แล้วก็ของฝั่ง บาโลแมกเนตนะครับ จะมีคนนี้ เติม soul บวกพลังแถวหน้าครับ แล้วก็ตัวนี้จริงๆไม่ใช่ของ sup บาโลครับ แต่ว่าเป็นของทั้งหมดเลย แต่ว่าอยู่บาโลเก่งมากครับ soul charge บวก5,000ครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวก common ครับ common จะมี คนนู้น คนนี้ครับ counter blast ทิ้งมือหนึ่งครับ Vanguard เป็นกีดอนเนาะเลือกการ์ดเกรด3เกรด3หรือต่ำกว่าจาก soul call ครับจะคล้ายๆกับคนในกล่องแรกแต่ว่ากิน blast น้อยกว่าครับ ชิป แล้วก็คนนี้ครับ soul charge 2ครับถ้าเป็นบุกช่วงหัวใจครับตัวเองบวก10,000ถือว่าค่อนข้างเก่งครับแต่ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่า
เขาซึมอ่ะ
แขนค่อนข้างซีค่อนข้างซึมครับ คนนี้ครับของ sup ของบาโฟเมเดสครับตัว CP ตัว PR มีเกรด3 2ใบใน soul ครับทิ้งมือ1บวก15,000ครับถือว่าค่อนข้างเป็นตัวตีที่แรงของ deck แล้วก็ตัวนี้ ของ sup บาโฟเมเดสเหมือนกันครับเกรด3 2ใบใน soul ครับ shield 11,000แล้วก็ตัวนี้ครับบวก บุกช่วงใจตัวข้างหน้ามันบวก5,000ครับ เอาจะได้ใช้ตอน boost ล่างม่วงเข้าครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ boost hit boost ถ้า boost van hit เลือก soul call ได้ครับค่อนข้างใช้ยากครับเพราะว่าไม่มีบวกพลังไม่มีบวกอะไรเลย
ผมจำได้ว่าอันนี้นี่ว่าท่าเท่
มันจะท่าเท่ตอน TD ดาจิเวลมาครับจะมีตัวหนึ่งบอกว่าถ้าเห็น soul blast 4ครับ เลือกยิงได้1ตัวครับเราจะสามารถทำดีนายกิฟฟินในสีม่วงได้ครับ
ครับก็สีน้ำเงินภาพรวมประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แนะนำเป็นสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อ CP กับที่ซื้อ CP แล้วก็จะมี common เสริมให้ถ้าซื้อ CP ไปแล้วคิดว่าควรซื้อไหม
ซื้อไว้จริงๆซื้อเพื่อดอครับ ผมแนะนำว่าถ้าซื้อก็ซื้อเพื่อดอครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เก็บถ้าไม่ได้ใช้ดออะไรขนาดนั้นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ให้หลังกล่องพี่
หลังกล้อง
หลังกล่องนะครับจะเป็น3ใบนี้เนาะ เป็นดอหลูครับ ค่อนข้างสวย แล้วก็ตัวนี้ครับถ้าแวนโดนฮิตครับจะเป็นชิล20,000ชิลกาดหนามากครับ แล้วก็เป็น soul charge 4ที่เขารีมาเป็น full art ครับ
ป่าสั่งลุย
ฝาแรงมาก
โอเคครับประมาณนี้ครับผม
โอเคครับสำหรับสีเทานะครับ04สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อ CP นะครับผมใบที่น่าสนใจหน่อยก็จะเป็นใบนี้ครับเซรัสเกต4นะครับผมซึ่งเป็นตัวหลักของ deck คุกนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวหลักสำคัญที่น่าสนใจก็จะเป็นอุกกาบาตตัวนี้ครับเกรด3เขาบอกว่า soul blast เอาหลุมมาแปะเนาะใบอุกกาบาตมาแปะแล้วก็มีคีมีพลังนะครับผมใบนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจใบหนึ่งเช่นกันนะครับผม แล้วก็อุกกาบาตใหม่นะครับ นี่ Meteor Shower ใบใหม่นะครับ ก็คือ1ใบเนี่ยแทน2ลูกนะครับผมแต่ว่าตอนติดจะไม่ได้จั่วเฉยๆครับแต่ว่าแทน2ลูกได้ครับ แต่ว่าใช้เสร็จไปบายเลยเนาะมันไม่ได้ลงหลุมนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าสนใจก็คือเป็นดอเทคเนาะดอเทคชิวหมื่นครับที่ทุกคนนี่ต้องมาเปลี่ยนนะครับผมถ้าเป็นชิว5,000นี่ก็ดูจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันหนึงเนาะใบนี้เนาะ ใบของทัพเงาครับที่มี boost แล้วก็มี ชิวนะครับผมใบกาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบที่น่าสนใจของ CP 04นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีใบนี้อีกนี่ใบนี้ใบเก่งเหมือนกันเกณฑ์1นะครับ เราบอกว่าถ้า van เป็นสตันบวก5,000ชิวๆเลยครับแล้วก็ถ้า ลงจากมือเนี่ยถ้ามีคุก3ใบนะครับมันจะเรียกตัวเองจากกองมาได้ครับผมทำให้เป็นแบบการ์ดบุกต้นเกมหรือว่า ตีแรงระหว่าง late game ก็ได้เหมือนกันครับผม ที่น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้า BT น่าสนใจก็จะมี
สำหรับคนที่ซื้อ CP ไปแล้ว
CCP ไปแล้วเนี่ย ที่น่าสนใจที่มีใน BT นะผมก็จะเป็นใบนี้นะครับผม กาวิเดีย ชื่อเนี่ยลูลูอิกนะครับผมที่บอกว่าตีฮิตเนี่ยมันจะเอาคุก ขออภัยครับอุกกาบาตจากใน deck หรือว่าในหลุมเนี่ยมาแปะครับผมมันเป็นใบแปะฟรีหรือว่าขู่ฮิตได้นะครับผม แล้วก็ ที่น่าสนใจเนี่ยส่วนตัวนะที่น่าสนใจคือใบนี้ครับผมตัวนี้นะครับถ้าใบเราเป็นเกรด4มันชิว20,000นะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบปากาดโง่ๆ20,000เลยนะครับผม
สำหรับเด็กคุกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ที่ขึ้นเกียรติ4
ใช่ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ04สีเทานะครับ
โอเคครับแล้วหลังกล่องมีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับหลังกล่องก็จะมีของ คุกนะใบนี้นะครับผมที่บอกว่าถ้าลงจากที่อื่นนะครับนอกจากมือเนี่ยมันจะสามารถสั่งนอนได้นะครับเป็น once per turn นะครับคือสามารถเลือกได้ว่าจะสั่งตัวนี้นอนเลยหรือเปล่าหรือว่าจะไม่สั่งนอนเลยก็ได้ครับครับของทัพเงาโทเค็นนะครับผม ก็ฟอยครับมาในบล็อกนี้นะครับผม แล้วก็ใบขู่ฮิตตัวเทพนะครับผมของอุกกาบาตเองใบขู่ฮิตนะครับ ก็เป็น full art ทั้งคู่เลยเนาะ full art หมดเลยครับ ฟอยค่อนข้างทำได้สวยนะครับผมครั้งนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ CP ครับผม ตัวบล็อกเนี่ยมันก็จะให้ตัว หลักเนาะอย่างบาสติออนพราม เป็นหัวแวนใหม่ที่สุดเก่งและเท่เกิน ครับ แล้วก็ส่วน 2R หรือ 3R ที่น่าใช้ครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ ที่เอามา ช่วยบวกพลังในแถวแนวตั้งเดือตัวเอง แล้วก็ถ้ามันอยู่ช่องแถวหน้าก็เอามาลุกได้มาจั่วได้ครับผม แล้วก็ส่วนใบที่สำคัญของบาติออนอย่างหนึ่งก็คือ draw trigger ฮะ มี draw trigger บึ้มๆ ยังไงก็ต้องใช้ครับผม แล้วก็ ส่วนคนที่เล่น Hexa Off เนี่ยแล้วยังไม่ได้เปิด CP ก็มีตัวนี้ครับผม เป็นตัวช่วยลุก ครับผมทำ wave สำหรับ Hexa Off เพราะตอนนี้ก็ Hexa Off ก็มี wave แล้วฮะ แล้วก็อย่างใบต่อไปของ Hexa Off ครับผม ก็เป็นใบนี้ครับผมที่ช่วยเพิ่ม wave อีกใบหนึ่ง ครับผมทำให้พอเล่นกับตัวนี้แล้วด้วยเนี่ยก็จะทำให้ Hexa Off เนี่ยมีถึง5 wave เลยทีเดียวครับผมเป็นบล็อกที่ทำให้ Hexa Off มี wave แล้ว ครับผมส่วนสำหรับคนที่ ยัง เปิด CP แล้ว
ซื้อ CP ไปแล้ว
สำหรับคนที่ซื้อ CP ไปแล้วเนี่ยก็จะ มี common หลายใบที่น่าสนใจอยู่ครับผม อย่างใบแรกเลยฮะ ใบสุดสำคัญที่สุดของบาเตียนฮะในที่สุดคุณมีการ์ดแล้วฮะ การ์ดหมื่นและถ้า van คุณเป็นเกรด4คุณการ์ด20,000ครับผมซึ่งเป็นใบช่วยการ์ดถ้าคุณไม่ใส่4ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วฮะเรียกว่าคุณเก่งมากในการเอาตัวรอด ครับผมส่วน common ที่เหลือสำหรับสายบาเตียนก็ยังมีใบนี้สำหรับผมที่ผมรู้สึกว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะเป็นใบที่น่าสนใจครับผมที่บอกว่าเมื่อลุกจากความสามารถหรือค่าคอร์สเนี่ยครับผมเลือกหนึ่งเลือก rear guard อีกหนึ่งใบเนี่ยบวก5,000หรือเลือก unit เนี่ยแหละจำไม่ได้ แต่เป็นใบที่ลุกขึ้นมาเนี่ยก็จะบวก5,000ให้หนึ่งตัวทำให้ตีแรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง
เลกาดเลือกเลกาด
ครับผม แล้วก็ส่วน Hexa Off เนี่ยก็จะมีคนนี้ครับ ที่เป็น common ที่ช่วยในการเรียงหัวกองได้ด้วยครับผมบอกว่าลงมาทิ้งมือหนึ่งถ้า van เป็นเพนทากีมหรือHexa Off ครับผม ดู2ใบเอา1ใบไว้บน1ใบไว้ล่างแล้วตัวเองบวกหมื่น ก็แล้วก็มาที่หลังกล่องนั่นเองฮะหลังกล่องมี3ใบในบล็อกนี้ครับผม ใบนี้รู้สึกว่าไม่ได้ใช้เลยมันใช้ยากเกินไปมันต้องตีฮิตแถม cost คือ1บาท1 soul
แต่สวย
แต่สวย ใช่ครับไม่มีอะไรเลยส่วน2ใบนี้ก็คือใบที่จำเป็นที่สุดสำหรับบาเตียนครับผม มันก็รีมาให้เป็น full art ครับผม เนื่องจากว่าตอนนั้นมีแค่เป็นใบฟอยล์ธรรมดา ส่วนตัวนี้เป็น ก็เป็นใบฟอยล์ธรรมดาเหมือนกันรีมาเป็น full art ให้ก็ถือว่าดีฮะสำหรับคนเก็บหรู ครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับสีเหลืองครับ
ครับสำหรับสีเขียวนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อ CP นะครับก็มีแน่นอนฮะเมตาแมกโนเลียแล้วก็ยุงนะครับผมเสริมของแมกโนเลีย นะครับแล้วก็ มีพี่สิงห์ฮันเดนป๊อปนะครับผมไปช่วย คืนทรัพยากรครับยามที่ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่โซชุบคนนี้ขึ้นมาก็เรียกเพื่อนมาได้เรื่อยๆนะครับผม สำหรับซอก้านะครับผมมังกรกระดูกครับผม ช่วยดีๆเลยนะครับ ขู่คิผสานเวทมาได้ทั้งหมื่นทั้งคิ นะครับผมแล้วก็ออเดอร์บวก drive นะครับแล้วก็มีบิสออเดอร์มาช่วยในเรื่องของเกมรับ นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับมาช่วยหงาย dam ช่วยทำ soul สำหรับซอก้า นะครับผม draw trigger นะครับสามัญอยู่แล้วนะครับชิวบวกหมื่นเอ้ยชิวบวก5,000นะเป็นชิวหมื่น นะครับผมแล้วก็สำหรับ common นะครับสำหรับคนที่ซื้อ CP ไปแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของ deck ยืน18,000นะครับผมใบช่วยชุบก็จะมีเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม นะครับใน drop zone ถ้า van เกรด3หรือสูงกว่า <coughs> สามารถ call นี้ลงช่อง rear ได้เลย เมื่อมี van เกรด3หรือสูงกว่าลงสนามนะครับผม ก็คือเพอหรือว่าเมื่อ ride ก็ call มาได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ มีชุบแน่นอนนะครับผมมีใบมันจากหลุมแน่นอน กับ ตัวของออเดอร์อันนี้ ก็จะทำให้มีใบจากหลุมมาง่ายๆนะครับผมก็คือคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะครับผม retire unit นั้นแล้วเราก็สามารถชุบที่มีเกรดเดียวกันจากในหลุมได้นะครับผมถ้าในหลุมเรามีเกรดไม่ซ้ำนี่ก็คือเขา retire อะไรมาเราก็ชุบได้เลย นะครับผม ก็ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งใบ นะครับ ประมาณนี้สำหรับ common นะครับผมหลังกล่องนะครับผม ให้มานี่นึกว่า เล่นซอก้าล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของออเดอร์ช่วยจั่ว นะครับผมออเดอร์จั่ว2นะครับผมกับออเดอร์ มังกรกระดูกนะครับผมช่วยในการ retire นะฮะก็สามารถส่งมังกรกระดูก retire ลงไปได้นะครับผมเราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้หงาย dam ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับสีเขียวก็ประมาณนี้ครับผม